ครับดูประเด็นที่มานี่สวัสดีครับพี่หลองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้ดูร่าเริงเป็นพิเศษเลยนะพี่หลอง
ครับก็หวานใจครับวันนี้ได้เจอหวานใจผมติดตามเขามาตั้งแต่ผมติดตามหลักหมื่นตอนนี้หลักล้านผม
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ผมพูดแล้วผมรักเขามาก พยาบาล ติดตามน้องก๊อฟแจ๊บครับผมรู้สึกดีครับผม
อ่าครับ เป็นไงวันนี้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องเขา
โอ้จากผมเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เนี่ย
ครับ
ผมดีเพราะเขาต่อชีวิตผมมานะครับ
เออ
ผมคิดจะแบบทำร้ายตัวเองเนี่ยเพราะผมเห็นคลิปเขาบ่อยๆเนี่ยผมหัวใจผมบ้าบอยู่เลย
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงผมสาบานเลยครับเนี่ยเอาผมรักเขาจริง
ครับ
ครับ ผมรักในคืนชื่นชอบในการเต้นของเขาและหน้าตาของเขาคือสเปคเลย
อืม อืม
สาบานก็ได้ยังไม่เชื่อผมอีกเลยเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นเขาใส่มันจะมีชุดดำกับชุดขาว
ชุดพยาบาลเมื่อกี้นี่น้ำตาจะไหลเลยพี่
ชุดดำกับชุดขาวพี่ชอบชุดไหนสุด
ชุดขาวสิ พูด
แพ้แพ้ชุดสีอะไร
ผมชอบแพ้สีขาวนะครับ แต่
พยาบาล
แพ้ชุดพยาบาล
เขาก็ ชื่นชมน้องก๊อฟแจ๊บนะครับ ถ้าใครเข้าไปดูในเพจในเฟซน้องก็จะน่ารัก
จะเห็นว่าวันฉลองไปทุก
อืม
ไปทุกคอมเมนต์มากครับผม
คอมเมนต์เลยทุกโพสต์
อืม
แล้ววันนี้ก็ถ่ายจนอิ่มเลยวันนี้เป็นร้อยคลิป โอ้น้องก็น่ารักมากครับผมสุดยอดครับผม
ถือว่าเป็นการทำงานที่ยาวนานแต่ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับ วันนี้ไปอีกก็ได้นี่
ไปยังไง
แต่พอดีมันหมดรอบผมแล้วเนี่ย
โอ้หมดแล้วเนาะ
ครับเพลงนี้ขอให้สุดสิ้นสุดแล้วครับ
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยพี่หลอง
มารู้ว่าถ่ายปั๊บจะผมมาตีห้าเลย
โอ
โอ้
ตีห้าก็ไปโน่นไปนี่แล้วก็มานอนอยู่
้
คือจริงๆมีคิวบ่ายสาม
นี่เก้าโมง ครับเก้าโมงก็นั่นนี่นะครับ
เออ สนุกไหมพี่วันนี้ถ่ายงาน
ก็สนุกครับ ผมได้เจอหวานใจเรามันก็มีความสุขครับ
อื
ครับผมยอมรับเลยนี่ตรงๆครับ
ม
พี่เชื่อผมไหมเนี่ย
ตรงเลยนะ เชื่อเชื่อ
ครับมาครับผมขอบคุณมากครับ
เชื่อเลยพี่ มีคลิปอยู่พี่
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เออ
ครับผม
เออสบายสบายเลย
ครับ
พูดถึงผลงานของศิษย์รักบ้างเห็นล่าสุดมีพงปีบงมีบล็อกกันไปนี่มันเกิดอะไรขึ้น
มัน
เออ
อันนี้ความจริงใจมันมา บอกมันก่อนล่วงหน้าคือว่าพี่จุลงบอกสองเดือนแล้ว
เออ อ่าอ่า
มากับพี่หน่อยนะ ให้เงินค่ารถแม้จะพูดไปหาว่ารับเลิกบุญคุณอีกเขาคนก็จะหาว่าคอนเทนต์ไม่ใช่อันนี้คือเรื่องจริง
อืมอืม จริงจริง
ผมทวงมันจริง บอกว่าผมบอกกันหมดเลย
อ๋อ อืม
มันมันบางทีมันก็ต้อง เราก็โอกาสมันกลับบ้านเราก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่คือว่าบางทีแล้วแบบ
อ่า
เราก็บอกกันไว้ล่วงหน้ากลับบ้านก็อาทิตย์กว่าแล้ว เงินไม่มีเราก็ให้ เออทะเลาะกับเมียอยู่กลางห้างไม่จ่ายเงินเราก็รีบเอามาเดี๋ยวกูสแกนให้ก็เป็นอย่างนี้นะนิสัยผม
ครับ
เออแต่เวลาพี่ขอมากับพี่หน่อยเองก็ได้ถ่ายคอนเทนต์
เออ
อืม
มันที่ผมโมโหนี่ไม่อะไรเออขึ้นรถแล้วไกลฮอดซ้ำนี่ก่อนเด้ออ้าว
อืม
ภาษาไทยก็จะถึงแล้วแค่นี้
ครับ
อ่า
ก่อนเราก็เออพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่ไปรับอยู่ค่ายวิ่งแล้วแปดโมงเจ็ดโมงหกโมงไอ้นี่ก็ไม่มาโทรหาก็ไม่รับสายอ่ามันหลอกเรามันสับขาไปสับขามา
อืม
มันเก๋าบ่แม่นคอนเทนต์ฝากถึงบักนี่นะ
อืม
อืม
มึงกับกูเนี่ยนอนนู่นแหละมึงนอนคนละห้องด้วยบักนี่กูนอนขวางนอนไปอยู่ด้วยกันหนูก็เป็นน้ำงามเอาศูนย์ครับผมโมโหเลยพูดเรื่องนี้มา
ของแท้เลยมานี่
เออ
ของแท้แวนคอนเทนต์คอนเทนต์โมแมนครับผมผมขั้นเขียวมันอยู่
พี่ศูนย์ของแท้เลย อืม อ๋อ
ครับ ครับศูนย์ไร
พูดเลย
ครับ
พูดถึงน้องๆคนอื่นในค่ายเป็นไงครับตอนนี้
น่ารักทุกคนนักมวยในค่ายก็น่ารักทุกคนนะพวกผมไม่เคยโกรธใครมีแต่อยากให้นักมวยที่นักมวยที่อยากให้เขาได้เงินได้ทองได้เงินได้ทองได้กันเยอะๆได้อัดฉีดแต่ละคนหาอัดฉีดพวกพวกผมทีละห้าหมื่นทีละแสน พรรคพวกผมเล่นใส่เขาก็อัดฉีดทุกคน แม้แต่ลูกพี่อย่างนี้ครับในค่ายก็น่ารักแต่อยากให้เก่งอยากให้ได้โบนัสกันได้เงินได้ทองครับ
อย่างตะวันฉายนี่เป็นไงตอนนี้เป็นไงสภาพร่างกายน้องเป็นไงบ้าง
ตะวันฉาย ตะวันฉายตอนนี้ก็เขาก็มาซ้อมตลอดนะแต่ผมก็นานๆทีเข้าค่ายครับเข้าไปมันก็หอมแก้มน้องแหละแต่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อเลยเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ต่อย
อ่าฮะ อืม อ่า อ่า
ครับเพราะน้องก็เจ็บโน่นเจ็บนี่ป่วยนี่แหละ
เฮ้ยเหมือน
อืม
ถ้าไม่ป่วย
น้องเขาเหมือนน้องเขาซ้อมแบบคิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลย
ครับใช่ครับเพราะว่าความฝันของเขาครับคนเรามันก็ต้องมีความฝันใครจะลาบงลามาว่าโน่นว่านี่ก็ไม่ต้อง
อ่า
แคร์เราทำไม่ดีพอครับ
อ่า อ่า
ครับก็ไม่ได้ต่อยนานเนื้อก็ไม่ได้กินกินแต่ของคนอื่นครับ
อืม
อ่
ครับ
บอกปตทดิ
าโอเค
ครับ
ต้องถามคุณเลย
พี่หลอง
ครับ
วันวันที่สิบหกป่ะสิบหกพฤศจิกาเ
เดี๋ยวผม
สิบหก
ออ
จะถึงนี้เดือนหน้าเดือนหน้า
ใช่จะถึงจะเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับ
ว่าผมอยากให้คุณวิเคราะห์หลายคู่เลย
เอาคู่บิ๊กบิ๊กกว่าได้ไหมงั้นนะครับ
ได้ดี
เอาคู่เลยนะ
คู่บิ๊กบิ๊กกันเลย
เอาสองคู่อ่ะขอสอง
เอาบิ๊กบิ๊กนะ
ครับสอง
คู่
อ่า
คู่พอคู่น้องโอกับ
อ่ะอ่ะคู่
รถถัง
รถ
อ่ะ
อ่ารถถังอ่า
ถังเลย
อ่า
รถถังอ่า
ไม่โกรธไม่เกลียดกันนะครับผมจะชอบใครแต่ผมก็รักทุกคนในมวยแต่ผมมองคิดว่านี่
เออ
น้องโอนี่ จะฝีมือ จะฝีมือแต่ผมเชื่อว่ารถถังเดิน
อืม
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 มีหมัดมีหนักมีหลายอย่างผมว่ารถถังเอาอยู่อ่ะ
อืม อืม
เอออยู่เอาอยู่ไม่รู้ไม่รู้ใครจะนอกใครแต่ผมคิดว่า ยังชอบไปทางความหนักความกัดฟันของ รถถังนะครับก็ไปทางรถถังนะครับ
อืมชอบความสดเหรอ
ซื้อ ซื้อความสด
ความสดและความหนักด้วย
ห้ายกด้วยเนาะ
เออ
หนักด้วยแล้วเวลาต่อยมวยเขากัดฟันนี่ผมชอบมาก
เออ เออโอ้โหนี่โอ้โห
อืม
หัวเป็นมวยฝีมือ
กับเรา อืม
ฝีมือแต่ก็ช่วงหลังก็มีเตะมีอะไรจะฝีมือแต่นวมเล็กอ่ะ แล้วรถถังมันกัดฟัน
อ่า
ชอบมาก
อืมเอ้ยคุณกับโอเป็นไง
ก็รุ่นเดียวรุ่นเดียวคราวเดียวแต่เขา
อายุเอารุ่นเดียวกันอ่ะ
เอารุ่นเดียวกัน
เก่งกว่าผมเขาเก่งกว่าผมคือว่าเขา
อ๋อ
มวยเงินแสนกว่านู่นแหละ
ไม่ไม่ยอมเชียร์มวยเจนเดียวกันด้วยนะ
มันคือว่าเราเราไม่ไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี อะไรก็ไม่ว่ากันแต่ว่าผม
<laughs> อันนี้ทัศนวิจารณ์นะนะ
ครับ วิจารณ์วิจารณ์กันรักทุกคนนั่นแหละขอได้โบนัสทุกคนครับ
อ่ะคู่ต่อมา
อ่ะ อีกคู่หนึ่งขอเป็นคู่เอกเลยแล้วกันซูเปอร์
ครับ
อ่า
บอลกับโนอิริ
โอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าอย่างโน้นงี้กันดีครับโนโนอิรินี่ก็
อ่า
ที่ต่อย
น็อกน้องร่วมค่ายมาแล้วนะ
น็อกน็อกตะวันฉายนะคนนี้
เออตะวันฉายตะวันฉาย
โนอิริที่หมัดหนักๆไหมครับที่ว่าฮุกตะวันไทยนะครับ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
โนอิรินากาตะโนกาโตะอะไรก็ไม่สนผมก็ต้องเชียร์คนไทยนะครับนะ
อ่
อ่า
ผมคิดว่าซุปเปอร์บอลมีเก๋ามียืดหยุ่นเป็นมียึกยักมียักมีตวัดก้านคอปัก
า อืม
ปักโนอิริก็โนอิริเถอะ
อ่า
ก็ขอให้ซุปเปอร์บอลเอาชัยชนะกลับมาบ้านเราครับครับผม
ขออีกคู่ขออีกคู่หนึ่ง
ครับ
ซุปเปอร์เล็กกับ
ยูกิ
ยูกิ
โยกงยูกิอะไรผมไม่รู้จักหรอกครับเกิดมานี่ผมก็ได้รู้จักแล้วซุปเปอร์เล็กนี่
อ่า
เออเก๋าซะเหลือเกินเตะ
เออ
เตะอย่างเดียว
อ่า
คุณจะเก่งมาจากไหนไม่รู้นะที่คุณเตะมาลองต้องเต็งสละแนงกองเก่งนี่ก็แล้วแต่เตะปั๊บปั๊บนี่ไม่สน
อืม
อืม
ขวานี่ครับแข้งขวาปั๊บปั๊บผมกลัวเขาโบกมืออย่างนี้เลยพอเถอะพอ ผมก็ให้ไปทางซุปเปอร์เล็กครับผม
พี่หลองเคยเจอกับซุปเปอร์เล็กมาแล้วด้วย
ครับ ซุปเปอร์เล็กนี่สมัยนั้นเขาก็สดนะไม่ใช่ว่าตอนกระดูกเขานะเขาสิบร้อยสิบเจ็ดผมสิบห้าเขาทำน้ำหนักไม่ได้
อ่า อ่า
เขาก็เพิ่มค่าตัวผมอีกเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ผมก็กินดิครับ
นี่
นี่
เออ
จะมาเตะผมว่าเปลี่ยนการ์ดผมก็ทื่นเอาแล้วเนาะ
เอ อ
เอาเอาละคนจะหมั่นไส้ผมเยอะ
เออนี่มันของจริง
ฝากน้องไว้นี่นะครับผม
ไปดูคลิปได้
ครับผม
โอ้โคตรผิวฟังโคตรสนุกเลย
สุดยอด
ครับผมโอ้ยเอาละครับผม
โคตรมันเลย
ครับ
คนจะหมั่นไส้ผม
ขอบคุณครับ
ครับได้ไหม
ขอบคุณมากหลองโอ้ย
ครับ
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
สุดยอดขอบคุณมากหลอง
ถ่ายรูปกับพี่เราให้หน่อย
เนี่ยไม่ได้กินแล้ว
กินนะ อ้าวลืมเข็มขัดไว้
ลืมเข็มขัดอีกแล้วเหรอพี่
ช่องเจ็ดไหมครับ ช่องเจ็ดน่าจะใช่ครับ
พี่หลอง
ผมว่า
ลืมเข็มขัดไว้นี่
ไปไปชกใหม่ชิงใหม่เลยดีกว่าชิงใหม่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่
ขายรูปหน่อยเดี๋ยว
เออชิงใหม่เลยดีกว่า
ที่ญี่ปุ่นลืมไว้กี่เส้นนะ
ห้าเส้น
ที่ญี่ปุ่นลืมไว้ห้าเส้น
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยหลองที่ญี่ปุ่นยืมห้าเส้นเหรอ
ห้าเส้นเลย
ไอ้ไฟต่อยกับใคร
ของผม
เทนชินเหรอ
ต่อยกับไอ้อะไรไม่ใช่ไอ้
ไฟก่อนหน้านี้ต่อยกับเทนก่อนหน้า
ไอ้อะไรไอ้ มวยซ้ายเนี่ยไหมครับที่มาต่อยไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเอสกุ
เอส
เอซากุเอซากุ
อ๋อเอสกุ
เอาไปโชว์ห้าเส้นแล้วไป
เอซากุ
เรียบร้อย
เมาไวน์ แม่งหายอยู่นู่นแหละไม่เอาไปเอากลับเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคครับ
ลืมไปเข็มขัดเลย
ครับ ไว้นี่แหละครับ
กลัวแต่กูจะเรียกค่าถ่ายแหละ
เออ
หนึ่งห้าเส้น
พยาบาลไงก็เลยลืม
แผลนะพยาบาลคนแรกหลังแผลนะ
มีคนมีคนแรกคนสองเลยเหรอ
คนแรกเลยเฮ้ยถามว่าไปละ
ไม่มีคนอื่นอีกไหม โอ้วัชระดีดี
ยังอยู่ปะคนนั้นยังอยู่ปะ
ดีดี
มันได้ผัวเป็นหมอนะอีนั่นน่ะ
วัชระผมมีสองคนนะ
เฮ้ย เหรอ
วันหลอกไปต่อยในเว